สบายดีพบกับท่องเที่ยวเมืองลาวทุกสถานที่น้ำตกตธธรรัดทำจำปีเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมศาสตร์หนึ่งที่มีความสวยงามและอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยสีวนาณาพันธุ์หลายสนิทดและมีทิวทัศน์ทางสัญญาภาพธรรมศาสตร์ที่โดดเดน่นก่อนจะไปรับชมประวัติความเป็นมาของสือน้ำตกตธธัดทำจำปีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นำตกตทาทำจำปีเป็นแรงท่องเที่ยวระดับแขวงตั้งอยู่บ้านหลัก38ห่างจากบ้านประมาณ 20. 2 2กิโลเมตรห่างจากเทศบาลเมืองปากซองไปหาบ้านหลัก38ประมาณ12กิโลเมตรและห่างจากเทศบาลแขวงประมาณ3 8กิโลเมตร ประวัติความเป็นมาตามการเล่าขานของปู่ญาตาใหญ่แต่ก่อนว่าน้ำตกตาดแห่งนี้มีเจ้างูซึ่งเป็นงูใหญ่ที่อาศัยในถ้รมบริเวณน้ำตกในสมัยก่อนจนทั้งปัจจุบันเสื้อถือว่าเป็นน้ำตกที่มีความศักศ์ซิ์ประสุ้นภายในบ้านหลัก38และผื้นทีบ้านใกล้เคียงให้ความเคารพบ,บูชาและเสื้อถือกันมาจนหอดปัจจุบัน ส่วนการเอิญซื้อน้ำตกตาดท,ทำจำปีจากการให้ข้อมูลของอำนาจการปกครอ,องท้องทิ่แมนเอิญซื้อตามหวยน้ำจำปีที่ไหลมาตกใ่ตาดดังนั้นจึงเอิ้นกันว่าน้ำตกตาดท,ทำจำปีจนมาหอดปัจจุบันนี้น้ำตกตาดท,ทำจำปีเหมาะสมในการมาท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อน ในวันหยุดต่างๆเพื่อสัมผัสอากาศที่เย็ยนๆจากน้ำตกที่มีความสวยสดงดงามตลอดปีถ้าหากท่านใด,ด้มาเมืองปากซองก็ยาลาดที่จะมาเที่ยวชมน้ำตกตาทำจำปีเพราะเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามและต่างเต้นพักผ่อนในวันหยุดเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ และสัมผัสอากาศจากน้ำตกอย่างเย็นสบายจากการเล่าประวัติย่อและการหาข้อมูลได้เพียงสั้นนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮดคลิปต่อไปขอขอบใจ